วันนี้แวะมาบอกทริคการปล่อยปลาให้ได้บุญสูงสุดค่ะ การปล่อยปลาหน้าเขียงคืออานิสงส์ที่แรงมาก ให้ชีวิตเท่ากับต่อชีวิต ตั้งแต่แพรปล่อยปลามาชีวิตดีขึ้นมากค่ะ ความรักดี การเงินดี ค้าขายดี ทำอะไรก็ลื่นไหลไปหมด แล้วก็ประสบความสำเร็จง่ายมากค่ะ ก่อนปล่อยให้อธิษฐานนะคะ แล้วก็ท่องคาถา คัจเฉวะโขตะวังตะระมานะรูโปมะตัง อมิตาปุนะอังคะเหสุงทุกโคหิ รุทโธหิปุมาสะมาคะโมอัสสะสะนัง โพชปุตตานังคัจฉะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุนะคะ แล้วก็กล่าวว่าได้ปล่อยสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้ท่านทั้งหลายเป็นอิสระหลุดพ้นจากการถูกเขาประหาร ถูกเขาฆ่านะคะ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาจากนี้ไปขอให้ท่านได้มีชีวิตที่แคล้วคลาดปลอดภัยและพบแต่ความสุขความเจริญ รวมถึงอุทิศส่วนบุญส่วนนี้ให้กับตัวข้าพเจ้า ข้าพเจ้าชื่ออะไร แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมถึงครอบครัววงศาคณาญาตินะคะ แล้วก็นำน้ำเปล่าราดใส่กะละมังแบบที่แพรวทำเลย จะมากหรือจะน้อยก็แล้วแต่กำลังทรัพย์ของทุกคนนะคะ เมื่อก่อนแพรปล่อยหลักร้อยค่ะ ก็คือเลือกเอานะคะ ว่าจะเอากี่โล แต่ตอนนี้แพรเหมายกแผงเลยค่ะ ทุกครั้งที่ปล่อยหลังจากนั้นกลับไปขายของดีมาก การเงินดีมากนะคะ แล้วชีวิตก็ดีขึ้นมากค่ะ ไม่เคยต้องลำบากเลยนะคะ ทุกวันนี้คือคิดอย่างเดียวค่ะว่า จะหาเงินมาแล้วเอาเงินไปทำอะไรนะคะ เพราะหาเงินง่ายขึ้นมาก แล้วความรักก็ดีอะไรก็ดีค่ะ